มาดูค่ะทุกคน ตอนนี้บ่ายสองโมงหน่อยๆค่ะ บ่ายสองโมงสิบห้านาที อากาศวันนี้แดดยังไม่ออกเยอะนะคะ เพราะว่ามันเหมือนจะครึ้มอ่ะ นี่ค่ะ เหมือนฝุ่นหน่อยๆดูสิ ภูเขาลูกนี้ก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ หมอก นี่ล่ะค่ะ ที่เบดิดอมค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ พร้อมแซ่บค่ะ วันนี้จุนตำขนมจีนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จุนมากกว่าแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้บ่ายสี่โมงแลงพี่น้องครึ้มครึ้มค่ะ เนี่ยครึ้มคักอีหลีค่ะ จุนตำขนมจีนค่ะ ใส่ผักลวก มีกะหล่ำลวก มีหมักถั่วเอ่อแปบฝรั่งลวกเนาะค่ะเนาะ อันนี้กับไอ้แคบหมูค่ะรสบาร์บีคิวอยู่นี่เขาขายยี่ห้อนี้แซ่บค่ะ มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ The time now four p m I'm going to have spicy rice vermicelli noodles salad. Come join me, come come. So crowded today. มาพี่น้องว้ายกินถ่าแฟนก่อนค่ะ คุณสามีกะว่าจะถึงประมาณห้าโมงเย็น จุนเลยบอก เดี๋ยวจุนขอกินอะไรไปก่อนนะ ลองท้องก่อน ครึ้มขนาดนี้จุนคงไม่ได้ออกไปไหนค่ะ จุนจะรอแฟนจุนก่อน มาค่ะทุกคนค่ะ อืม นัว ผักหญ้าเนี่ยนี่ก็มีหลายแล้ว มีผักลวกเดี๋ยวจุนสิบอกค่ะ ก็มีผักลวกเคียงอยู่ แซ่บพี่น้องค่ะ อืม บ๊วยเล้งลวก อืมแซ่บกระเจี๊ยบลวกค่ะ อืมแซ่บพี่น้อง <laughs> หลายแซ่บแล้ว อ่า กวางตุ้งลวก ครึ้มแต่ฝนบ่ตกพี่น้องค่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บโดนๆได้ตำขนมจีนกินแซ่บอยู่ ตำแต่ขนมจีนเนี่ยค่ะ กะหล่ำลวก เปรี้ยวนำเค็มตามไม่หวานเลยเพราะไม่ใส่น้ำตาล รสชาติหวานได้จากผักและจากปลาร้าค่ะ อืม กระเด็นใส่หนานางงาม อืม อยู่บะอยู่เฮียนกับมีได้ค่ะอยู่เฮียนที่เปิดไว้อืมรสชาตินี่แซ่บค่ะบาร์บีคิว จุนซื้อไปสองกระปุก หมู่จุนฝากซื้อสี่กระปุกพอนางว่าแซ่บอืมนางไปบ้านจุนจุนให้กิน กินเป็นกับแกล้มค่ะอร่อย อืม นี่ จุนซื้อไปสองกระปุกเพราะว่าเดี๋ยวสิมีมาอีกอยู่ค่ะสิมาเบริดอมอีกอยู่ อืม เมื่อวานกินห่อเมียงเสร็จ จุนก็คือกินข้าวสวยต่อค่ะ ห่อเมียงมันส่งบ่อยู่ท้องไหมค่ะ <laughs> มันบ่แม่นของแน่นท้องค่ะ ตกกลางคืนจุนก็กินมาม่าต้มมาม่า เพราะจุนบ่ออกไปไสเลยเมื่อคืน ตกกลางคืนเราอากาศเย็น อืม แซ่บ กินคนเดียวถาดเบ้อเร่อ กินกวดเฮี้ยนกวดซ้ำ อาทิตย์หน้าพ่อปู่แม่ย่าสิมาอีกค่ะได้เตรียมบ้านไว้ให้เพิ่น ครั้งนี้หั่นมะเขือเทศ ชิ้นเล็กๆค่ะ บี้ๆให้มันน้ำออกมาให้มีน้ำออกมา ปกติมะเขือเทศเชอรี่จุนจะหั่นเป็นสองชิ้นค่ะ แต่ครั้งนี้จุนหั่นแบบละเอียดเลย จุนต้องการได้น้ำจากมะเขือเทศเชอรี่ อร่อย คนอีสานพี่น้องค่ะไปไสกับบ่ขาดดอกค่ะปลาแดกขาดบ่ได้ค่ะ อืม นกนางนวล บินโฉบไปโฉบมาอยู่ ใส่พริกสิบห้าเม็ดค่ะ ให้กินง่ายๆ อืมกินอยู่ท้องก็ห้อง แฟนจูนไปนอนอยู่โรงแรมเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะจูนก็นอนผู้เดียว จูนก็นึกว่าจะได้นอนหลับสบายพี่น้องค่ะ หัวเตียงพวกจูนนอนสงสัยก็ตรงกับหัวเตียงห้องตรงข้าม ห้องถัดไปว่ามันตรงข้าม เสียงกลพี่น้องเอ้ย จูนนอนกับแฟนจูนน่ะกับแฟนจูนเสียงกลยามใดจูนสิเอาขากระกระตุกเล่าค่ะให้เราเปลี่ยนท่า เมื่อคืนมาสิหลับสบายบ่ ได้ยินแต่เสียงกล คันจูนนอนหลับก่อน สิโอเคอยู่ค่ะ สิกลปานใดจูนก็บ่ว่าดอกเพราะจูนบ่ได้ยินแล้ว แต่คันจูนสะดุ้งยามมื้อคืน แฟนจูนได้ยินเอ่อคันจูนสะดุ้งยามมื้อคืนแฟนจูนโกนอยู่นี่จูนก็สะกิดเลาเด้ค่ะ เดี๋ยวสิเล่าเว้าให้เลาฟังอยู่ อันเพื่อนบ้าน ห้องข้างๆเพิ่นก็รู้จักกับพ่อแม่แฟนจูนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่เอ่อ พ่อปู่แม่ย่า เพราะอพาร์ตเมนต์นี่เพิ่นซื้อมาหลายปีแล้วค่ะ แฟนจูนว่าประมาณสิบเจ็ด สิบแปดปีได้อพาร์ตเมนต์นี่ ปู่ย่าซื้อไว้ <laughs> กับห้องข้างๆนี่ค่ะ นึกว่าผัวบ่อยู่สิได้หลับสบาย <laughs> คันจูนนอนผู้เดียวอยู่ต่างต่างทีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปกติจูนนอนกับแฟนจูนตลอด จูนคันจังสันจูนก็เปิดไฟหัวเตียงค่ะ เปิดไฟหัวเตียงนอน บ่แม่นย้านเด้อค่ะ มันรู้สึก วังเวงมาค่ะ อืมมันรู้สึกวังเวง ขนาดอยู่บ้านอยู่ปั๊มโปนา จูนก็เปิดไฟหัวเตียงให้หลับก่อน แล้วเวลาเราสะดุ้งตื่น เราจั่งปิดแล้วก็นอนค่ะนั่นแหละจูนเฮ็ดจั่งซั้นล่ะค่ะ เพราะว่าจูนนอนกับแฟนจูน มันชินแล้วมันมีความรู้สึกว่าปลอดภัยไหมค่ะอืมนั่นแหละ บ่รู้ว่าไผเป็นคือจูนบ่ <laughs> พอนอนผู้เดียวก็เวงๆวังๆ ผ้าม่านจูนบ่ปิดเลยเมื่อคืนนี่ห้องรับแขกเนี่ยแต่ปิดแต่ห้องนอน ผ้าม่านห้องนอน จูนให้ มื้อเช้านี่แสงสว่างเข้ามาในเรือนเลย พอคันปิดปุ๊บมืดตึ๊บเลยค่ะ เพราะผ้าม่านนี่มันเป็นผ้าม่านกันกันแสงค่ะ กินหยังฮองท้องมื้อเช้าค่ะอืมกาแฟกับขนมปัง ขนมปังอัน สอดไส้ช็อกโกแลต <laughs> รองท้องเรียบร้อยแล้ว หมดจัดอีกแล้ว กินแซ่บอีหลีจูนะ ว่าถ้าเฮ็ดรสชาติเจ้าของมักกินแซ่บเลย เวลาเฮ็ดตำส้มตำเฮ็ดพวกยำแบบนี้ จุนมักเปรี้ยวเปรี้ยวมักนาวมากกว่าเปรี้ยว มักมากกว่าเปรี้ยวน้ำมะขามค่ะ มะขามเปียกจุนหลายๆค่ะ จุนซื้อเก็บไว้หลาย มาร้านจีนยามใดจุนซื้อตลอด แต่จุนบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกินค่ะบ่ค่อยได้ใส่มะขามเปียกกินเฮ็ดกิน ไอ้พวกประเภทผักถอกผักไทยบ่ต้องเฮ็ดเลยจ้ะเพราะว่าแฟนจุนเลาบ่มักอยู่แล้ว ผัดไทยน่ะเลามักอยู่แต่เลาบ่มักเวลาจุนเฮ็ดอยู่เมืองนอกน่ะแหมค่ะอืม เราบ่ค่อยได้มักกินของพวกนี้แล้ว เรากินอาหารของเราไป แต่คันเป็นประเภทผักผัดผักรวมมิตรหรืออิหยังซี้จ้ะอืม ต้มยำจั่งซี้โอ๊ย แฟนจูนน่ะสู้ตาย มัก ประเภทเส้นเส้นเนี่ย โดนโดนให้เลากินเลาสิกินอยู่ อืม ครับ ในเวลาสิลาจ้ะ แซ่บค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวพ้อจูนคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะ